คนเกิดปีนักษัตริย์มะแมปีแพะเป็นนักษัตริย์ธาตุดิน เดือนมกราคม 2569 เป็นเดือนฉลู พลังดินธาตุดิน พลังธาตุของเดือน เป็นธาตุเดียวกับธาตุประจำตัวคนปีมะแม แต่เดือนฉลูนั้น เป็นเดือนปะทะชงกับคนปีมะแม ทำให้เดือนนี้การงานของคนปีมะแมจะติดขัด เกิดปัญหาจุกจิกกวนใจ แก้ไขไม่จบ มีผู้นำปัญหาเรื่องเดือดร้อนวุ่นวายมาให้ อาจต้องเข้าไปแบกรับภาระแทนคนอื่นอย่างจำใจ โดยเฉพาะคนปีมะแมที่เกิดปีพ.ศ. 2534 พ.ศ. 2522 และปีพ.ศ. 2510 ในเดือนนี้จะทำอะไรต้องมีสติรอบคอบและอดทน ปัญหาเล็กน้อยที่ละเลยอาจเป็นเรื่องใหญ่ในอนาคต และในเดือนนี้คนปีมะแมควรแก้ปัญหาทุกอย่างเอง อย่าไว้ใจคนอื่นมากเกินไป ส่วนคนปีมะแมในรอบอื่นๆ พื้นดวงปะทะชงต้องระวังปัญหาที่คาดไม่ถึง ความอึดอัดกดดันคับข้องใจ ในเดือนนี้จะทำอะไรต้องรอบคอบ อย่าไปยุ่งเรื่องคนอื่น และระวังอาจถูกใส่ร้ายป้ายสี ด้านการงานรับภาระมากขึ้น มีปัญหาให้แก้ไขไม่จบ หากค้าขายดูแลงานด้านเอกสารให้ดี ด้านการเงินระวังการใช้การจ่าย ด้านความรักควรพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผล ด้านสุขภาพมีเกณฑ์เจ็บป่วย ควรดูแลสุขภาพและหาเวลาพักผ่อน แนะนำคนปีมะแมสวมเครื่องประดับใส่เสื้อผ้าโทนสีธาตุน้ำ ซึ่งเป็นธาตุเสริมโชคลาภของคนปีมะแม เพื่อปรับสมดุล ทำให้พื้นดวงมีผู้ช่วยเหลือสนับสนุนในด้านการงานและการเงิน